สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราเป็นองค์การมหาชนนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ เรามีหน้าที่ที่จะทำระบบคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ ซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบของการมีกรอบคุณวุฒิวิชาชีพ 8 ระดับนะคะ ตามความรู้ความสามารถเริ่มตั้งแต่ Basic Skill จนกระทั่งถึงในระดับสูงสุด ก็คือเป็นระดับที่ ถูกยอมรับ มีความรู้มีความสามารถในระดับสากลนะคะ การจะได้ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ หรือดีกรีทางอาชีพเนี่ย จะต้องผ่านกระบวนการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพนะคะ ซึ่งถามว่ามาตรฐานอาชีพมาจากไหนก็คือมาจากคนในอาชีพจะเป็นผู้ที่จะมาช่วยเรานะคะกำหนดขึ้นมาจากสมาคมสมาพันธ์ stakeholders ต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน หลังจากนั้นเราก็จะนำไปสู่การประเมินสมรรถนะในอาชีพดังกล่าวนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมีมากกว่า 1,000 อาชีพ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่กำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าวุฒิของเขาทางการศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่วุฒิระดับม.3 ม.6 แต่ในความเป็นจริงความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยค่ะมันมีสูงกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปรับรองความรู้ความสามารถในปัจจุบันของเขาได้ อีกงานหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากก็น่าจะเป็น e-workforce ecosystem platform นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ แล้วก็เชื่อมโยงฐานข้อมูลกับหน่วยงานประมาณของภาครัฐสัก 40 กว่าหน่วยงานนะคะ วัตถุประสงค์ของแพลตฟอร์มนี้ก็คือเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ การมีงานทำ การเปิดโอกาสให้คนเนี่ยเข้าสู่การฝึกอบรมในหลักสูตรที่พัฒนาตนเองได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมี e-portfolio ติดตัวนะคะ คนทำงานทุกคน น้องๆนักศึกษาก็สามารถที่จะมี e-portfolio ตัวนี้ติดตัวไว้ได้ในทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะช่วยขับเคลื่อนให้รัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งในระดับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอวเองก็จะต้องทำ digital transcript ออกมา สามารถวิ่งแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเข้ามาที่ e-portfolio เราได้เลย ที่สำคัญแพลตฟอร์มนี้จะตอบโจทย์ job matching ด้วย คนก็จะไปหางานได้ คนหางาน บริษัทต่างๆ ก็จะมาหาคนไปทำงานผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้ ท้ายที่สุดมันก็จะเกิดการ ขับเคลื่อนนะคะ ให้แพลตฟอร์มนี้เนี่ยนำไปสู่ให้คนเนี่ยกระตือรือร้นที่จะทำงานของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ทุกวันนี้เราต้องเข้าใจว่าการทำงานของทุกหน่วยงานเนี่ยก็ต้องอาศัยการประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อเพื่อที่จะสื่อสารออกไปว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราทำอะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักว่าเอ๊ะตกลงเราทำอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นในทุกช่องทางที่เราสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เองนะคะ TikTok หรือว่า Instagram Facebook อันนั้นเป็นสื่อ ทุกประเภทที่เราพยายามจะเรียกว่าสื่อสารการทำงานของเราออกไปนะคะ แต่ในทิศทางที่เรากำลังจะทำเพิ่มเติมนะคะ ก็น่าจะเป็นลักษณะของนำเอาคน ที่เป็นเรียกว่าอยู่ในอาชีพ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จด้วยตัวอาชีพของเขาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เราวางแผนว่าจะใช้กลุ่มคนเหล่านี้มาช่วยนะคะ พูดว่าถ้าหากว่าเขามีมาตรฐานในการทำงานแล้วเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นความหลากหลายที่มีบนแพลตฟอร์มของสื่อเนี่ยเราก็พยายามใช้ทุกช่องทางนะคะเพื่อที่จะสื่อสารออกไปตามกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะบุคลากรในอาชีพต่างๆที่คิดว่าท่านอยากจะทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยอยู่ในมาตรฐานอาชีพทำงานอย่างมีสมรรถนะตามที่มาตรฐานอาชีพกำหนดไว้หรือไม่ในระดับอะไรนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาผ่านสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้เลยนะคะเรามีอาชีพที่ค่อนข้างหลากหลายทั้งอาชีพอิสระแล้วก็อาชีพที่ อยู่ในทุกอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมบริการอุตสาหกรรมภาคการผลิตแล้วก็เกษตรกรรมนะคะจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะได้ลองเข้ามาดูนะคะผ่านช่องทางทางเว็บไซต์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือ LINE Official ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะสถาบันยินดีที่จะให้บริการกับทุกท่านในทุกๆอาชีพค่ะ